ขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรมจงมีแด่สาธุชนผู้ฟังทุกท่าน วันนี้พบกับรายการธรรมะสู่สันติอีกเช่นเคยเป็นประจำในวันและเวลาเดียวกันนี้ทางสถานีแห่งนี้ วันนี้อาตมามีประเด็นธรรมะที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระภาวนาวิสุทธิคุณได้แสดงไว้ในคราวอบรมพระกรรมฐาน แก่พระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาที่เข้าไปอบรมพระกรรมฐานในเรื่องการพิจารณาสภาวะธรรม หลวงพ่อท่านพูดถึงประเด็นของเรื่องพระนิพพาน ซึ่งเป็นเรื่องหลักธรรมสำคัญในทางพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นผล สูงสุดมุ่งหมายสูงสุดของการปฏิบัติธรรมหรือปฏิบัติจิตในพระพุทธศาสนา ก่อนที่จะติดตามรับฟัง เรื่องพระนิพพานเป็นอัตตาหรืออนัตตา จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระภาวนาวิสุทธิคุณ อาตมาขอยก ผลของการปฏิบัติของพระผู้สุปฏิปันโน ว่าพระนิพพานแท้โดยปรมัตถ์นั้นเป็นอัตตา หรืออนัตตา ดังที่ปรากฏในหนังสือพระธรรมเทศนา เรื่องติลักขณาทิคาถา ของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรแสดงไว้เมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ในหนังสือชีวประวัติและผลงานรวมพระธรรมเทศนา หกสิบสาม กันหน้า สี่ร้อยเจ็ด ความว่า ส่วนกายพระอรหันต์ ถ้าถึงพระอรหันต์แล้วก็เป็นนิจจังสุขัง อัตตาแท้ๆ ธรรมกายก็มีขันธ์เหมือนกันแต่เป็นธรรมขันธ์ ไม่เรียกว่าเบญจขันธ์ เป็นธรรมขันธ์เสีย มีธาตุเหมือนกัน เป็นวิราคธาตุเป็นวิราคธรรม และ ผลของการปฏิบัติของพระเดชพระคุณ พระอาจารย์มั่นภูริทัตตมหาเถระซึ่งเป็นพระอาจารย์ใหญ่ สายพระป่า กล่าวไว้ในโอวาทของท่านในหนังสือมุตโตไทยหน้าที่ ยี่สิบสี่ ว่า แม้พระบรมศาสดาของเราก็เช่นเดียวกัน พระองค์ประทับนั่งณควงไม้โพพฤกษ์แห่งเดียว เมื่อจะดับโลกสามก็ไม่ได้เหาะขึ้นไปในโลกสาม คงดับอยู่ที่จิต ที่จิตนั่นเองเป็นโลกสามฉะนั้น ท่านผู้ต้องการดับโลกสามพึงดับจิตของตน จนทำลายกิริยา คือตัวสมมุติหมดสิ้นจากจิต ยังเหลืออยู่แต่อกิริยา เป็นทีติกิจทีติธรรมอันไม่รู้จักตายชนี้แล และผลของการปฏิบัติที่พระเดชพระคุณพระราชวิสุทธิญาณโสพลหรือหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนที่ได้แสดงไว้ในหนังสือธรรมเทศนาเรื่อง ความตายเป็นธรรมดาในหนังสือชุดธรรมชุดเตรียมพร้อม หน้าสี่ร้อยห้าว่าการที่เราบำเพ็ญอยู่ในเวลานี้ และบำเพ็ญเรื่อยมานี้แล คือการดำเนินเพื่อหลบหลีก ปลีกภัยทั้งหลายโดยลำดับ จนบรรลุถึงมหาสมบัติอันพึงหวัง จากนั้นจะเรียกว่านิจจังเป็นของเที่ยงก็ได้ เพราะไม่มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่มีอะไรเข้ามาทำลายจิตให้เดือดร้อนวุ่นวาย จะเรียกว่าบรมสุขก็ไม่ผิด จะเรียกว่าอัตตาก็ไม่น่าจะผิด เพราะเป็นตนแท้ คือตนในหลักธรรมะ หลักธรรมชาติ ไม่มีสมมุติน้อยใหญ่ แม้แต่ปรมาณูเข้ามาเกี่ยวข้องใจ แต่ไม่ได้หมายถึงอัตตาที่คู่กับอนัตตา นั้น เป็นความสมมุติอีกขั้นหนึ่ง ซึ่งเป็นทางดำเนิน เพื่อบรรลุพระนิพพาน และสี่ หลวงปู่ชอบฐานสโมแห่งวัดป่าโคกมนบ้านโคกมนตำบลผาน้อยอำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ได้ พูดเรื่องนี้ไว้ในหนังสือชีวประวัติฉบับปรับปรุงพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ว่า นิพพานไม่ได้ศูนย์ ไม่ได้อยู่ตามที่โลกคาดคะเนหรือเดากัน ทำจริงจะได้เห็นของจริงรู้จริงและจะเห็นนิพพานเองเห็นพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เห็นครูบาอาจารย์ที่ท่านบริสุทธิ์เองและหายสงสัยโดยประการทั้งปวง ที่อาตมายกมาให้สาธุชนได้รับฟังนั้นเป็นผล ปฏิบัติของพระผู้สุปฏิปันโนผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทั้งสายพระป่ามีพระเดชพระคุณ หลวงปู่มั่นภูริทัตตมหาเถระเป็นต้น เพื่อที่จะยืนยันหลักธรรมตามแนววิชาธรรมกายที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำได้ถ่ายทอดสั่งสอนเอาไว้และบุรพาจารย์ครูบาอาจารย์ได้สืบทอดต่อๆกันมา และ แสดงอ้างถึงทั้งหลักฐาน ในคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนา ในวิธีปฏิบัติและผลของการปฏิบัติยืนยันตรงกันกับพระผู้สุปฏิปันโนเหล่านั้นที่ได้กล่าวมาแล้วเพื่อที่จะให้สาธุชนมั่นใจว่าพระนิพพานแท้โดยปรมัตถ์ที่หลวงพ่อจะแสดงให้ฟังต่อไปนี้ คุณโยมจงจับประเด็นให้ดีว่า ประเด็นธรรมะท่านพูดถึงเรื่อง พระนิพพานแท้โดยปรมัตถ์นั้น เป็นธรรมชาติที่เป็นบรมสุข บุคคลใดหรือพระโยคาวจรใดเข้าถึงรู้เห็นและก็เป็น จะ รู้ถึงสภาวะนั้นว่าพระนิพพานนั้นมีอยู่ไม่ได้สูญหายไปไหน มารับฟังประเด็นธรรมะเรื่องนี้ให้มั่นใจลงไปอีกว่า หลวงพ่อท่านแสดงไว้ว่าอย่างไรขอเชิญท่านผู้ฟังทุกท่านมาติดตามรับฟังพร้อมกัน
ใครเขามาเถียงหรือมาว่าว่าไอ้นี่เป็นแต่สมถะ หรือว่านิพพานธาตุใครว่านิพพานธาตุ เป็นอนัตตา นะครับหลวงพ่อวัดปากน้ำสอนว่านิพพานธาตุโดยปรมัตถ์นั้นเป็นอัตตาผิดให้มาอ่านหนังสือนี้ ให้หนังสือเขาอ่านแต่คุณอย่าทำของผมขาดก็แล้วกันว่าอย่างนี้ อ่านให้จบแล้วคุณค่อยมาเถียงว่ามันอยู่ตรงไหน นะครับเอกสารหลักฐานข้ออ้างอิงอยู่ในนี้และพระปฏิบัติจริงๆนะครับ ท่านก็เห็นด้วยอย่างนี้เห็นตรงกันแหละ หลวงพ่อบัวนี่ท่านยังไม่มรณภาพท่านอยู่ไม่เชื่อไปถามท่านว่านิพพานน่ะเป็นนิจจังสุขขังและก็มีแก่นสารสาระในความเป็นตัวตน ใช่หรือไม่หรือว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา หรือว่าแค่เป็นอนัตตาไปถามท่าน ถ้าไปถามท่านดีก็ดีไม่ดีเดี๋ยวท่านจะ สะดุดีกลับมาวิ่งหนีออกมาไม่ทันเนี่ย ครับเพราะว่า นิพพานจะเป็น อนัตตานิพพานธาตุนะจะเป็นอนัตตาเหมือนกับสังขารไม่ได้เพราะเป็นวิสังขารมันคนละเรื่องกัน แต่ว่าทำไมถึง ผู้สอน อธิบายตาม อรรถกถาจารย์ ซึ่งเขามีเนื้อความลึกซึ้งแต่ไม่เข้าใจถึง คำเดียวแหละกับผมจะบอก พระเดชพระคุณท่านนะครับ สัพเพธัมมาอนัตตาติยะถาปัญญาปัสสติอะถะนิพินทติทุกเค เอสมโควิสุทธิยา คำ อย่างนี้แหละมีมาอย่างนี้แหละ สังขารทั้งปวงไม่เที่ยงสังขารเป็นทั้งปวงเป็นทุกข์ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา นะ ยามใดหรือเมื่อใดที่พระโยคาวจรพิจารณาเห็นธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา เมื่อนั้นย่อมเบื่อหน่ายในทุกข์ อะถะนิพินทติทุกเค เอสมโควิสุทธิยา นี้เป็นทางหมดจด อะทะนิพินทติทุกเคนี่ เห็นธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตาเนี่ย เมื่อนั้นพระโยคาวจรนั้นจึงเบื่อหน่ายในทุกข์ คำว่าเบื่อหน่ายในทุกข์นี่อยู่ในขั้นไหนของวิปัสสนาญาณ อยู่แค่นิพพิทาญาณ นิพพิทาญาณ และนิพพิทาญาณนี่ ยังไม่ถึงนิพพานเลยยังใช้สังขารทั้งปวงเป็นเครื่องพิจารณา เท่านี้แหละ ยังไม่ถึงนิพพานพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสนิพพานข้อนี้ แต่คนแปลนะว่าธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตาวงเล็บทั้งสังขารและวิสังขารคือพระนิพพานด้วยสวัสดีเลย ตายไปเดี๋ยวก็ <laughs> ผลจะออกแหละจะปรากฏแล้วเที่ยวได้ประกาศอย่างนี้ไปเถอะไอ้วงเล็บ หรือตีความหรือขยายความนะตัวเองขยายผิด เพราะไม่ได้สังเกตไม่ได้ปฏิบัติคำว่ายะทาปัญญาปัสสติ อะถะนิพินทติทุกเค ตรงนี้เอสมโควิสุทธิยา เมื่อใดที่พระโยคาวจรพิจารณาเห็นธรรมทั้งปวง เป็นอนัตตาอนัตตาก็ไม่ใช่ว่าไม่มีไม่มีตนนะ อนัตตานี่ไม่ใช่ไม่มีตนนะหลวงพ่อหลวงพี่ มีแต่มันไม่ใช่ตน คือไม่มีแก่นสารสาระในความเป็นตัวตนถ้าเรียนบาลีนี่หลวงพี่นี่นี่มหาณัฐพลประโยคปทเก้า ให้ท่าน ชี้แจงให้ฟัง นะครับอันนี้เป็นเรื่องของบาลีไวยากรณ์ เหมือนกับที่ว่านี่เป็นคำสมาสณอัตโส อนัตโส อายังสัตโตสัตว์นี้ไม่ใช่ม้า ไอ้คำว่าสัตว์นี้ไม่ใช่ม้านี่สัตว์มีเปล่า มีเปล่า เออมี สัตว์นี้ไม่ใช่ม้า นี่ ก็แปลว่าม้าก็มีไอสัตว์ตัวนี้มันไม่ใช่ม้า เหมือนคำว่าอนัตตาอนัตตาเหมือนกันณอัตตาอนัตตา อายังปุริโสก็ได้ บุรุษนี้ ไม่ใช่ตัวตนณอัตตา ไม่ใช่ตัวตนอนัตตา เมื่อเป็นคำสมาสใช้คำว่าอนัตตา นี่เป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ไม่มีตนนะ ในคนหลังๆนี่เก่งมากแปลว่าไม่มีตน ที่แท้ไม่ใช่ไม่มีตนมิใช่ ตัวตนคือไม่มีแก่นสารสาระในความเป็นตัวตน ทีนี้ถามว่าตัวตนมีเปล่า มี ของตื้นๆนะครับแต่ว่ามันเส้นผมบังภูเขา บางคนก็อ้างไปอีกว่าพระพุทธเจ้าไม่เคยตรัส ว่านิพพานเป็น หรือว่าไม่ไม่เคยตรัสเรื่องอัตตาไม่มี อันนี้กระผมจะชี้ประเด็นให้ทราบ พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัส อยู่ในอนัตตลักขณสูตร นะครับอยู่ในอนัตตลักขณสูตรที่ ตรัสสอนปัญจวัคคีย์ที่บรรลุมรรคผลนิพพานเป็นพระโสดาบันบุคคลหมดทั้งห้ารูปแล้ว ตกกระแสแล้วไอ้นั่นแหละสอนเรื่องนิพพานนะ นั่นแหละสอนเรื่องนิพพาน รูปังอนัตตา ภิกขเว รูปังภิกขเวอนัตตารูป ดูก่อนภิกษุทั้งหลายรูปแล้วเป็นอนัตตา หลวงพี่ช่วยบอกนิดนึงว่า ถ้ารูป จักได้เป็นอัตตาแล้วไซ หลวงพี่ว่า
รูปัญจหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสะ
ณอีทางหรือเปล่า
รูปัญจหิทังภิกขเวอัตตาอภิวิสสะ
เออ
นยิทังรูปังอาพาทายะสังวัตตยะ
เออนี่
ลัพเพทจะรูเป เอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติมาโหสี
เอายัสมา
ยสมาวยสมาจะโคภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาพาทายะสังวัตตยะ
เออ ตัดสมา สังวัตติ
สังวัตติ
อานา
ครับ
นี่ คำแปลย่อตรงนี้นะ ที่ท่านว่ามา ดูกระภิกษุทั้งหลาย รูปเป็นอนัตตา ถ้ารูปนี้จักได้เป็นอัตตาแล้วไซ รูปนี้ก็ไม่พึงเป็นไปเพื่ออาพาธสิ อืม ถ้ารูปนี้จักได้เป็นอัตตาแล้วไซ รูปนี้ก็ไม่พึงเป็นไปเพื่ออาพาธสิ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เป็นอัตตาคือสิ่งที่ ไม่อาพาธ แต่รูปนี้นี่ยัสมาเนี่ยแต่รูปเนี่ยเพราะรูปนี้ เป็นอนัตตาดูกระภิกษุทั้งหลายเพราะรูปนี้เป็นอนัตตาตัสมา รูปนี้จึงเป็นไปเพื่ออาพาธ อาพาทายะสังวัตติรูปนี้จึงเป็นไปเพื่ออาพาธเห็นไหม ตรัสแล้วอัตตา ถ้ารูปนี้จักได้เป็นอัตตาแล้วไซรูปนี้ ก็ไม่พึงเป็นไปเพื่ออาพาธสิ เห็นไหมล่ะถ้าอะไรเป็นอัตตาแล้วต้องไม่อาพาธ แต่รูปนี้เป็นอนัตตา จึงเป็นรูปนี้จึงเป็นไปเพื่ออาพาธ เห็นไหมล่ะตรัสแล้วเรื่องอัตตาใครว่าไม่ตรัส ใครว่าไม่ตรัสตรัสแล้ว แต่พระปัญจวัคคีย์ ท่านถึงกระแสแล้วท่านรู้แล้วอ๋ออัตตาแท้มันมีอยู่ แต่ว่ารูปนี้หรือเบญจขันธ์ เป็นอนัตตาคือณอัตตาอนัตตาอายังปุริโส ใช่ไหมหลวงพี่ เอาอายังอะไรดี
ขันธปัญจกังนะครับขันธ์ห้านะครับอายขันธปัญจกัง
เออเอา
ขันธปัญจกนี้นึกว่าขันธ์ห้านี้
เออ เอออายังขันธปัญจกัง
ครับ
ขันธปัญจกนี่ก็คือหมายถึงเบญจขันธ์ แต่ทำเป็นเอกวัจนะ ใช้อายัง
อิทัง
อีทาง นี่เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ตรัสแล้วไม่ใช่ไม่ตรัส แต่ว่าคนท่องแล้วข้ามเพราะฉะนั้นสัจธรรมนี้ กระผมจึงต้องยืนหยัด และกระผมจึงได้ประกาศว่า ถ้าใคร วิพากษ์วิจารณ์วิชาธรรมกายที่หลวงพ่อวัดปากน้ำสอน กระผมกล้ากล่าวเลยว่าท่านผู้นั้นถ้าวิจารณ์ในทางลบนะว่าผิดนะ ท่านผู้นั้นไม่ใช่นักปฏิบัติ และกล้าพูดทุกคนที่วิจารณ์ว่าผิดว่าคนวิจารณ์นั่นแหละผิด แต่ว่า ผู้ใหญ่ท่านบอกว่า เสริมชัย ถ้าใครเขา จะให้ไปพูดที่ไหนอย่าไปนะ แต่ถ้าว่าเขาจะมาฟังที่นี่เสริมชัยจะพูดอะไรก็พูดไปเถอะ ท่านไม่ว่า เพราะฉะนั้นมี ขณะนี้มีผู้ที่ วิจารณ์ในลักษณะว่าล่อเสือออกจากถ้ำจะให้กระผมออกไปพูดไปชี้แจงหรืออะไรก็แล้วแต่ออกไปโต้ แต่ผมไม่ไปหรอก นี่เริ่มมีหนังสือพิมพ์เข้ามาถามแล้ว กระผมบอกว่าถ้าเรื่องอื่นไม่พูดนะ แต่ถ้าเรื่องวัดนี้เรื่องธรรมะวิชาธรรมกายแล้วมาเลยจะพูดเต็มอัตราเลย ผมบอกไปอย่างนี้บอกไปเมื่อตอนบ่ายเอาตอนเช้านี่ พยายามเขาพยายามที่จะมาขอสัมภาษณ์บอกถ้าเรื่องวัดอื่นไม่พูด เรื่องอื่นก็ไม่พูดถ้าเรื่องธรรมะวิชาธรรมกายเรื่อง กิจกรรมในนี้ มาเลยยินดีจะพูด อันนี้ไม่ว่ากัน เพราะว่ายินดีจะชี้แจงเพราะฉะนั้นกระผมมั่นใจครับพระคุณเจ้า มั่นใจทีเดียวกระผมพูดมาทั้งหมดนี้ต้องการจะชี้ว่าภัยในวัฏฏะมีมากเพราะฉะนั้นทุกท่านอย่าประมาทท่านทั้งหลายมานี้ดีแล้วบุญใหญ่กุศลใหญ่ กระผมกราบเรียนพระคุณเจ้าด้วยและเจริญพรญาติโยมด้วยแม้เลี้ยงพระเลี้ยงเณรเลี้ยงโยมด้วยกันนั้นนั่นแหละ โยมที่นั่งนี่เป็นผู้มีศีล เป็นผู้มีธรรมแค่นี้อานิสงส์นับประมาณไม่ได้ไม่ต้องพูด อาตมานี่ มีน้อยทำน้อยมีมากทำมากมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเวลามันจะถึงที่อับจนมันก็ไม่ถึงที่ที่สุด มันพอช่วยไปได้และเมื่อ ไอ้กรรมเก่ามันหายกำบังเราแล้วเราก็เจริญก้าวหน้าได้ในทุกเรื่องในทางที่ดี เพราะฉะนั้นผลดีของกรรมดีนั่น เห็นในชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้า ผลของกรรมชั่วก็เห็นชาตินี้แหละครับ โยมเอ๋ยไม่ต้องเห็นชาติไหน เห็นชาตินี้เพราะฉะนั้นมาเนี่ยดีแล้ว เป็นบุญใหญ่กุศลใหญ่ มาปฏิบัติ มารู้มาเข้าใจอย่างนี้นะ เอาล่ะเอางั้นให้พรก่อนสุดท้ายนี่อาธรรมภาพ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงได้โปรดดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองพระคุณเจ้าทุกท่านสามเณรทุกรูป ญาติโยมสาธุชนทุกท่านจงปราศจากความทุกข์โศกโรคภัยสัพพะอันตรายและอุปัตตวันตรายทั้งปวง จงมีอายุมั่นขวัญยืนจงมีสติปัญญาอันเห็นชอบกล้าแข็ง รู้ทางเจริญทางเสื่อม ตามที่เป็นจริงรู้บาปบุญคุณโทษตามที่เป็นจริงแล้วดำเนินชีวิตไปในแนวทางที่ไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองและสันติสุข ไม่ไปในทางเสื่อมที่เป็นโทษเป็นความทุกข์เดือดร้อนจงเจริญรุ่งเรืองในพระสัทธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกิจการงานโดยชอบทุกท่านทุกคนตลอดกาลนานเทอญ
สาธุชนก็ได้รับฟัง สารธรรมจากพระเดชพระคุณพระ ภาวนาวิสุทธิคุณ หรือหลวงพ่อพระมหาเสริมชัยชยมังคโลในเรื่อง เกี่ยวกับพระนิพพานธาตุโดยปรมัตถ์ว่า เป็นอัตตา แต่อัตตาที่หลวงพ่อ ได้พูดถึงนั้น ไม่ใช่อัตตา ตัวตนที่ประกอบด้วย เบญจขันธ์หรือสิ่งที่ ประกอบด้วยปัจจัยปรุงแต่ง อย่างที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้หลวงพ่อท่านไม่ได้กล่าวถึงส่วนนี้เพราะมีบางท่านเข้าใจว่า ผู้ปฏิบัติธรรมตามแนววิชาธรรมกายนั้นสอน เรื่องพระนิพพานว่าเป็นอัตตาเป็นตัวตน ตรงนี้ บางท่านอาจจะ สงสัยว่าจริงๆแล้วเป็นอย่างไร จริงๆหลวงพ่อท่านไม่ได้สอนว่าตัวตนที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ว่าเป็นอัตตา ตัวนี้ท่านรู้ว่าเป็นอนัตตาเพราะไม่ เอ่อเป็นไปในอำนาจไม่อยู่ในอำนาจ นะมีการเกิดแก่เก็บตายตกอยู่ในอนัตแห่งพระไตรลักษณ์ แต่อัตตาที่หลวงพ่อได้พูดถึงนั้น ท่านกล่าวถึง พระนิพพานธาตุโดยปรมัตถ์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกันกับ ไตรลักษณ์หรืออนิจจลักษณะ นะดังมีบางตอนที่ท่านได้ยกเอา สภาวะเหล่านั้นมาเปรียบเทียบคือสภาวะธรรมที่ ประกอบด้วยปัจจัยปรุงแต่ง ก็จะตกอยู่ในอานัตแห่งพระไตรลักษณ์ คือเป็นอนิจจัง คือไม่เที่ยง ประกอบด้วยทุกข์เป็นทุกขัง และผลสุดท้ายก็เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนนี้คือสภาวะธรรมที่ประกอบด้วยปัจจัยปรุงแต่งที่เรียกว่าสังขารธรรมจะมีวิญญาณคลองก็ดีไม่มีวิญญาณคลองก็ดี ล้วนตกอยู่ในอานัตแห่งพระไตรลักษณ์ทั้งนั้นจะหลีกพ้นไปกฎเกณฑ์ธรรมชาติเหล่านี้ไปไม่ได้ แต่ จะมีอีกสภาวะธรรมหนึ่งซึ่งตรงกันข้ามกับ สภาวะธรรมไตรลักษณ์นี้ คือ สภาวะธรรมนั้นท่านเรียกว่าวิสังขารวิสังขารธาตุวิสังขารธรรม คือธรรมที่ไม่ประกอบด้วยปัจจัยปรุงแต่ง ไม่ตกอยู่ในอานัตแห่งพระไตรลักษณ์ ซึ่งเป็นสภาวะที่ตรงกันข้ามกันเช่น สังขารประกอบด้วย ความไม่เที่ยง แต่วิสังขารประกอบด้วยความเที่ยงคือนิจจัง สังขารประกอบด้วยทุกข์ทุกขัง แต่วิสังขารนั้นตรงกันข้าม คือเป็นสุขขังหรือ ที่พระพุทธองค์ตรัสว่าเป็นปรมังสุขขังนิพพานังปรมังสุขขัง หรือว่านิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง นะ และอันสุดท้าย สังขารเป็นอนัตตา มิใช่ตัวตน แต่วิสังขารนั้น จะเรียกว่าอะไร นะจะเรียกว่าอะไรจะเรียกว่าธรรมชาตินั้นเรียกว่าอะไร จะเรียกว่าอนัตตาอีกในหนึ่งหรือ ซึ่งมันผิดกับความจริงที่ว่า สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามซึ่งกันและกัน นะครับ อันนี้ก็สาธุชนผู้มีปัญญา ผู้ศึกษาและปฏิบัติธรรมก็จงพิจารณาว่า พระพุทธองค์ท่านตรัสสภาวะธรรมตรงนั้นว่าเป็นอมตังปะทังหรือเป็นทุวังคือยั่งยืน ทุวัฏฐานังเป็นฐานะที่ไม่เคลื่อน ตรงนี้แหละ คือสิ่งที่ ผู้ศึกษาปฏิบัติธรรมจะต้องทำความเข้าใจให้แจ่มแจ้งจะได้ไม่หลงประเด็นในธรรมะปฏิบัติ จะไม่ได้เป็นศีลพัตปามาสหรือความยึดถือ ว่า สำนักนั้นสอนอย่างนั้นสำนักนี้สอนอย่างนี้ จง เทียบเคียง กับหลักฐานที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกคือคัมภีร์ในทางพระพุทธศาสนา และผลของการปฏิบัติของพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่มีชีวิตอยู่ในปัจจุบันหรือจากหลักฐานชีวประวัติและผลงานของพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่ยืนยันผลของการปฏิบัตินั้นตรงกันว่านิพพานแท้โดยปรมัตถ์ นั้นเป็นสภาวะที่เป็นบรมสุข ไม่เปลี่ยนแปลงแปรผันสำหรับผู้ที่เข้าถึงแล้ว ดังที่หลวงพ่อพระมหาบัวญาณสัมปันโนหรือหลวงตามหาบัวท่านเรียกว่าจะเรียกว่าอัตตาก็ไม่น่าจะผิดเพราะเป็นตนแท้ คือตนในหลักธรรมชาติไม่มีสมมุติน้อยใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องแม้แต่ปรมาณูเดียว นี่แหละสาธุชนทั้งหลาย นะอย่าหลงประเด็นธรรมะ ธรรมะเรื่องเหล่านี้ เราต้องพินิจพิจารณาด้วยความรอบคอบและศึกษาปฏิบัติด้วยความเที่ยงธรรม จึงจะ เกิดผลดีกับตัวเราเองผู้ศึกษาและปฏิบัตินั่นแหละจะได้ไม่หลงตามกระแส สำหรับวันนี้ อาตมาก็ได้นำ หลักฐานและ คำบรรยาย จากพระเดชพระคุณพระภาวนาวิสุทธิคุณเรื่องการพิจารณาสภาวะธรรมและในตอนท้ายนี้สำหรับตอนที่สามนี้ท่านก็ได้พูดถึงเรื่องพระนิพพาน ยกมาว่าพระนิพพานแท้โดยปรมัตถ์นั้น ไม่ใช่เป็นอนัตตาว่างเปล่า ยังเป็นสภาพที่ผู้เข้าถึงนั้น เป็นบรมสุขนั่นแหละคือสิ่งที่ทุกคนปรารถนา สาธุชนผู้มีปัญญาก็จงพิจารณาและใคร่ครวญศึกษาปฏิบัติให้เหมาะสม แก่ ฐานะของตน สำหรับวันนี้ อาตมา ก็ดำเนินรายการมาถึงช่วงสุดท้ายก่อนจากกันวันนี้ขอเชิญท่านผู้ฟังทุกท่านจงอย่าละการปฏิบัติธรรมมีเวลาก็หมั่นตรึกตรอง ปฏิบัติธรรมอยู่เสมอ ปฏิบัติสายไหนก็ได้ถ้าทำให้ใจเราสงบทำให้เราละกิเลสได้ นะหรือจะปฏิบัติตามแนววิชาธรรมกายโดยตรึกนึกให้เห็นดวงแก้วกลมใส และท่องสัมมาอรหังอยู่ตรงกลางกายกลางท้องของเราจนกว่าเราจะ ใจจะหยุดจะนิ่งจะปรากฏดวงธรรมใสแจ่มขึ้นมาแล้วก็หมั่นปฏิบัติอยู่ทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนผลแห่งความสงบสันติสุขก็จะเกิดขึ้นแก่สาธุชนเองสำหรับวันนี้ อาตมาขอลาท่านสาธุชนไปก่อนโปรดติดตามสารธรรมจากทางรายการได้ในครั้งต่อไป ขอความสุขความเจริญและความรุ่งเรืองในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านเทอญเจริญพร